เนี่ยปัญหาในการตั้งชื่อร้านชื่อสินค้าเนี่ยมันช่างยากเย็นสำหรับพ่อค้าแม่ค้าลาซาด้าจริงๆเลย โอ้การขายของออนไลน์ทำไมมันจะลำบากขนาดนี้นะ แต่ How to Pro How to ปังวันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆให้กับทุกคนเองจ้า อย่างที่บอกเมื่อกี้นี่เลยที่เกริ่นไว้แล้วนะคะว่า How to Pro How to ปังจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าสำหรับการตั้งชื่อเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม character ของแบรนด์เพิ่มการจดจำของตัวร้านค้าของเราเนี่ยให้ผู้ซื้อของเรานึกถึงเรามากยิ่งขึ้นเนี่ยจะต้องคัดสรรเป็นอย่างดีเรียกว่าไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่ไก่กาอาลาเล่เลยเคล็ดลับดีๆของเราอย่างที่1ค่ะการตั้งชื่อร้านที่มีความหมายค่ะอาจจะหมายถึงเป็นชื่อสิ่งที่เรารักหรือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราหรือสิ่งที่เราชอบอาจจะหมายถึงตัวชื่อของเราก็ได้เช่นอย่างของรักเนี่ยชื่อว่ารักหมายถึงลัคกี้อย่างนี้ความโชคดีนะคะหรืออาจจะเป็นสถานที่ชื่อสัตว์เลี้ยงหรือชื่อคนใกล้ตัวของเราก็สามารถที่จะทำมาเป็นชื่อร้านได้เหมือนกันนะคะ2ชื่อร้านต้องไม่ยาวจนเกินไปนะคะอาจจะมีสักประมาณ4พยางค์ก็ได้ยกตัวอย่างเช่น Lazada นี่แบบนี้เลยนะคะก็จะให้รู้สึกถึงการจดจำได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็สะดุดตาของผู้ซื้อได้มากยิ่งขึ้นด้วย 3คำตั้งชื่อร้านอาจจะเป็นคำเก๋ๆก็ได้หรืออาจจะหมายถึงคำที่แบบชิคๆเก๋ๆอย่างเช่นแบบ Lab Diary Story นะอาจจะเป็น Lucky Lab Lucky Diary แค่พูดก็รู้สึกถึงรอยยิ้มแล้วก็แบบความชุ่มชื่นสดใสซาบซ่านะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการในการทำให้ชื่อร้านของเราเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น 4 สายมูอันนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าเป็นความเชื่อที่น่าสนใจมากๆเลย บึงบุย บึงบุย เพราะว่าเรามีตัวอักษรนะคะดีๆมาแนะนำที่จะเอาไว้ใส่ในชื่อร้านของเราจะได้เพิ่มความเฮงความปังมากขึ้นเริ่มตั้งแต่ตัวอักษรแรกกันเลยก็คือตัว C ค่ะหมายถึงเรื่องของความสุขความรุ่งเรืองความเจริญความมั่งคั่งค่ะต่อด้วยตัวอักษรที่2ก็คือตัว F หมายถึงความมั่งคั่งแล้วก็ความร่ำรวยตัวต่อไปของเราก็คือตัวอักษร B ค่ะหมายถึงเป็นการนำเรื่องสิ่งดีๆเนี่ยที่จะเกิดขึ้นให้กับผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อด้วยนะคะตัวอักษรต่อไปนะคะคือตัว E ซึ่งตัวนี้นะคะพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมาในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าเจ้าของร้านแบบเราก็ยิ่งอยู่ไปยิ่งขายไปก็ยิ่งเฮงยิ่งรวยดีงามขึ้นเรื่อยๆด้วยและตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันนะคะก็คือตัวอักษร S นั่นเองค่ะเห็นแล้วแบบนี้นะคะแต่ความหมายของเขาเนี่ยหมายถึงความแข็งแกร่งความปลอดภัยแล้วก็ความรักเป็นต้นจบปัญหาหัวสมองระเบิดแตกกันไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันตั้งชื่อสินค้าให้โดนใจเธอกันบ้างรับรองว่าเคล็ดลับนี้จะทำให้ทุกคนง่ายดายมากยิ่งขึ้น3 2 1 ไป กลับมาแล้วไม่ได้ไปไหนนะคะทุกคนเราต้องมาต่อกันนะคะสำหรับการใช้นะคะ keyword ดีๆของเราเนี่ยง่ายๆเลยเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Lazada ของเราค่ะแล้วเข้าไปที่ฟีเจอร์ Search Box ของเราเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะทุกคนสามารถพิมพ์ได้เลยว่าประเภทสินค้าที่เราจะขายเนี่ยคืออะไรยกตัวอย่างเช่นรักขาย accessory ใช่ไหมเครื่องประดับอยากจะขายกำไลอ่ะเราพิมพ์เข้าไปเลย คำว่ากำไล พอพิมพ์เข้าไปเสร็จปุ๊บทุกคนจะเห็นประเภทเยอะแยะมากมายจะเป็นกำไลผู้หญิงกำไลคู่กำไลมงคลนำโชคพอเรา search เข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะจิ้มเข้าไปปั๊บเนี่ยอย่างเช่นเราเห็นคำว่ากำไลมงคลนำโชคมันก็จะมีเป็นประเภทให้เราดูจะเป็นกำไลองค์กำไลนู่นนี่ทำจากหินต่างๆนานาซึ่งเราก็จะ search หาได้ง่ายขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าคุณตั้งชื่อสินค้าจาก keyword ที่เรา search หาเนี่ยจะทำให้ผู้ซื้อของเราเนี่ยสามารถมองเห็นสินค้าของเราเนี่ยได้มากขึ้นด้วยแต่ข้อควรระวังเนี่ยมีอยู่ว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยตั้งชื่อสินค้าไม่ตรงกับ keyword เราเนี่ยจะทำให้การมองเห็นของคุณนะคะมองเห็นได้น้อยลงเป็นการปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็รวมถึงนะคะเรื่องของความปลอดภัยต่างๆด้วยเผื่อบางท่านบอกว่าตั้งชื่อไม่ตรงกับประเภทสินค้าอย่างเงี้ยบ่ได้มันไม่ได้มันไม่ถูกต้องนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะจ๊ะการตั้งชื่อเนี่ยมันจะช่วยให้ร้านค้าต่างๆเนี่ยเพิ่มโอกาสในการขายของของคุณเนี่ยให้ได้ดีมากขึ้นด้วยนะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะลักมี plan ที่อยากจะเปิดร้าน accessory หรือเครื่องประดับต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาลองวิธีการตั้งชื่อให้ดูค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ อย่างเช่นชื่อร้านของเรานะอยากจะให้มีทั้งชื่อเราด้วยเป็นที่น่าจดจำแล้วก็มีคำลงท้ายเก๋ๆแล้วก็ตั้งชื่อไปเลยว่า Lucky Shop ค่ะ และ 2 ใช้คำค้นหาแบบกว้างๆนะคะ โดยการที่เราอาจจะใช้เป็นตัวคำว่ากำไลเป็นกำไลสแตนเลสและเพิ่ม detail รายละเอียดของสินค้าใส่ลงไปด้วย เช่นกำไลสแตนเลสคอลเลกชัน Summer Lover เป็นเพชรสีชมพู มี 3 สีขนาด 12 มิลลิเมตรอะไรอย่างนี้เป็นต้น หลังจากที่เราได้ชื่อร้านค้าแล้วก็ชื่อสินค้าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การเปิดร้านในครั้งแรกกันเลยดีกว่ากับ Lazada Seller Center ของเราโดยใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาที 3 2 1จับเวลาเริ่ม 1 เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Lazada Seller Center ก่อนเลย จิ้มปากเข้าไป เข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ ทุกคนสามารถโหลดได้ทั้ง Play Store หรือ App Store ได้ด้วย จากนั้นเสร็จปุ๊บค่ะเข้าแอปไปเนี่ยให้เราใส่เบอร์มือถือและรอ OTP ค่ะ หลังจากรับ OTP ยืนยันมาที่เรียบร้อยทำตาม 4 ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ 1. กรอกอีเมลร้านค้า 2. เพิ่มที่อยู่ร้านค้า 3. ใส่ข้อมูลบัตรประชาชนและข้อมูลธนาคารด้วยนะจ๊ะ 4. อัปโหลดสินค้าได้เลย เนี่ยง่ายากๆเลยใช้เวลาแค่1 นาทีเท่านั้น อะไรจะว้าวซ่าขนาดนี้ เพราะฉะนั้นนะจ๊ะ รีบเลยทุกคน รีบเป็นเจ้าของร้านค้าแบบรวดเร็วผ่าน Lazada ของเราได้เลย เช่นเคยนะ เจอกับรักแบบนี้ต้องมีโปรดีๆจาก Lazada มาให้กับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่หัดขับ เฮ้ย ไม่ใช่มือใหม่หัดขาย กับคอร์สเรียนเทคนิคการขายจาก Lazada University พร้อมกับผู้ให้คำปรึกษาฟรีๆไปเลยตลอด 90 วัน รวมถึงเรายังมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ รอทุกคนอยู่อีกเพียบเลย และไม่ว่าทุกคนจะเจอปัญหานะคะ หรือความยากง่ายอย่างไรนะ กับผู้ขายหรือผู้ซื้อนะคะ รับรองว่า Lazada ของเราพร้อมจะดูแลทุกคนเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอกันเลยทีเดียว และอย่าลืมติดตามกันด้วยกับใน EP หน้าของเรา How to Pro How to ปังที่จะมาบอก How to ในการถ่ายภาพสินค้าในงบประหยัดอย่างไรให้มันว้าวที่สุดนะจ๊ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ channel ของเราด้วยกับ Lazada Happy Selling แสนหรูหราอลังการของเรา วันนี้รักลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ วันนี้ลาแล้วนะคะทุกคน ลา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 ซาดาสวัสดีค่ะ
Lazada.